จบรักต่างวัยพระเอก จบรักต่างวัยพระเอก เนื้อหาที่ได้รับการโปรโมท จบรักต่างวัยเลี้ยงเดี่ยว ไม่ขอพูดถึงอดีตสามี แอนนา นาตาชา อวดหุ่นหม้ายสาว ห้าสิบสี่ กะรัตยังสวยสะพรั่ง ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นางแบบสาวหน้าแป๊ก แอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิธีออกมาให้สัมภาษณ์หลังเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว อดีตสามีนักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่ ตุ้ย ธีรพัฒน์สัจกุล ออกมายอมรับว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจจบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ด้วยการหย่าร้างกันแล้ว โดยให้เหตุผลว่าทัศนคติและมุมมองในการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเข้าเกี่ยวข้องแน่นอนแน่นอนว่า ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันคือ น้องไตตัน ตอนนี้อายุ สิบ ขวบ ซึ่งฝ่ายของคุณแม่อย่างสาวแอนนา นาตาชาเอง ก็เป็นผู้รับผิดชอบเลี้ยงดูมาจนถึงทุกวันนี้ ได้เจอเจ้าตัวจึงได้มีการถามถึงการเข้ามาดูแลและแสดงความรับผิดชอบต่อตนและลูกของอดีตสามีอย่าง ตุ้ยธีรพัฒน์ที่หย่ากันไปประมาณหนึ่งปีแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็บอกกลางวงสัมภาษณ์เลยว่า ขออนุญาตไม่ตอบไม่พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า เพราะตนดูแลลูกมาคนเดียวตลอด ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ และไม่เคยนำไปให้ทางครอบครัวของคุณตุ้ยเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคำว่า single mom หรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จึงไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกชิน หรือรู้สึกอะไรเป็นพิเศษกว่าคำอื่นๆ ทั้งนี้ก็เพราะด้วยความที่ไม่เคยมีใครเรียกตนเช่นนี้ด้วย บอกเพียงแค่ว่าแฮปปี้กับชีวิตสองคนแม่ลูก โดยเฉพาะที่น้องไต่ตั้นหลับก็จะแฮปปี้เป็นพิเศษ ทางด้านอดีตสามีเผยว่าเรียกว่าก็คงเหมือนชีวิตคู่ของหลายๆคนดีกว่าที่มีทั้งราบรื่นบ้างมีปัญหาบ้าง และก็คงต้องใช้คำว่า เราก็พยายามแล้วที่จะเออปรับเข้าหากันหรือพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่ว่ามันก็คงจะมาถึงจุดที่เราทั้งสองคนเห็นตรงกัน และตัดสินใจกันด้วยเหตุ และผลที่จะเออเปลี่ยนสถานะ จริงๆสาเหตุหลักมันคงจะเป็นเรื่องของเออทัศนคติ และก็มุมมองในการใช้ชีวิตของเรานะครับที่มันอาจจะไม่สอดคล้องกัน เรื่องอายุที่ห่างกันไม่เกี่ยวเลยครับ ผมไม่เชื่อว่าในมุมของอายุมันจะมีผลแต่ผมเชื่อว่ามันคงเป็นที่ความคิดและมุมของการใช้ชีวิตมากกว่า